สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่าวันนี้มาพบกับคุณครูนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้พบกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เด็กๆลองตั้งใจฟังตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนะคะอ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ วันนี้เด็กๆ ถ้าเกิดเด็กๆเสียงดัง เด็กๆก็จะฟังวิดีโอไม่รู้เรื่องนะคะ วันนี้คุณครูมีวิดีโอการทดลองวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆได้รับได้ชมกันนะคะอ่ากิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่ากักน้ำไว้ได้ เอ๊ะ
จะน้ำ
กักน้ำไว้ได้นี่จะเป็นอย่างไรนะคะ
ได้ จะน้ำไม่ได้
เด็กๆตั้งใจดูก่อนนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งพูดนะคะ เพราะว่าเสียงมันจะแทรกออกมาและเด็กๆก็จะไม่ได้ฟังกิจกรรมที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูนะคะ อ่า เด็กๆเริ่มฟังเริ่มชมกันได้เลยให้มันเป็นมือเออ
ไหนอะคะคุณครู
ทำไมไม่สามารถเล่นเสียงได้อืม
สามทับสามเหรอ
ไม่
เห็น
ไม่ได้ลองดู
เอ้ยเอาเหลือใส่แล้วมัน
สี่แล้ว
One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen
เห็นไหม
eleven บายบายสวัสดีบายบาย
เอออ่าเด็กๆตั้งใจฟังกันนะคะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับชั่วโมงบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันอีกแล้วนะคะ
ทำไมมีแต่รูปหน้าหนู
วันนี้คุณครูนิดจะพาเด็กๆมาทำการทดลองเรื่องกักน้ำไว้ได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง
มีกระตุ้นสีแดง
ค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือแก้วน้ำนะคะ
อ่าดูดีๆนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไร
อันนี้มันนิ่ม
อย่างที่สองคือ
บ้าง
เหมือนกันเลย
ค่ะคุณครูนิดใส่แล้ว
เออ
มีบอกตรงนี้นะจ๊ะ กันไก่
ไอ้เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาไว้ทด ทดลองนะคะคุณครูนิดมาหามาหลายๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่เป็นแบบบาง กระดาษสี แล้วก็กระดาษเทาขาวนะคะ แล้วก็กระดาษแล้วก็พลาสติกนะคะ อย่างสุดท้ายเลยคือฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็สีผสมอาหาร อันนี้สำหรับเวลาที่เด็กๆมองการทดลองจะได้มองเห็นง่ายๆนะคะคุณครูก็เลยเอาสีผสมอาหารมาเพื่อที่จะใส่น้ำให้เด็กๆเห็นชัดเจนนะคะเอาละทีนี้นะคะมาพบกับการทดลองกักน้ำไว้ได้กันได้เลย อาค่ะมาดูการทดลองขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราก็เทน้ำเปล่าลงไปในแก้ว
ทำไมเด็กมันหยุดอ่ะ
นะคะเด็กๆ เทลงไปในแก้วนะคะ
ทำไมเด็กมันหยุดนิ่ง เด็กมันไม่อยู่
เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูนิดจะไม่เทน้ำให้เต็มแก้วเอ๊ะเพราะอะไรเดี๋ยวคุณครูนิดจะมาบอกเด็กๆนะคะว่าทำไมถึงเทน้ำไม่เต็มแก้วเพราะการทดลองครั้งที่หนึ่งคุณครูนิดจะให้เด็กๆดูว่า น้ำที่เทไปเนี่ยแล้วคุณครูนิดเอามือปิดลงไป นะคะแล้วลอง คว่ำน้ำลงมา เด็กๆสังเกตที่น้ำสิคะ น้ำยังมีซึมๆออกมาข้างนอกเห็นไหมคะอ่ามันกักน้ำได้อยู่ไหมคะเด็กๆอยู่แต่ว่ายังมีน้ำไหลออกมาใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ เรามาทำการทดลองขั้นต่อไปนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเห็นภาพที่ชัดเจนที่คุณครูนิดบอกว่าเอาสีผสมอาหารมาให้ดูใช่ไหมคะแล้วคุณครูนิดก็ผสมเพื่อที่เด็กๆจะได้เห็นการทดลองอย่างชัดเจนนะคะ ผสมสีอาหารลงไปก่อนนะคะแล้วก็คนคนคนเพื่อที่จะให้เห็นสี เด็กๆเห็นสีในน้ำหรือยังคะอ่าเป็นสีเหลืองนะคะ
อืม
การทดลองครั้งที่หนึ่งคุณครูนิดจะลองใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะที่บางที่สุดนะปิดลงไปบน ฝาแก้วนะคะ ยังไงอันนี้มันก็ต้องอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะน้ำมันอยู่ในแก้วทีนี้เด็กๆใช้มือปิดแล้วก็ลองคว่ำลงดู เอ๊ะแล้วน้ำมันจะอยู่ได้ไหมนะคุณครูนิดลองเอามือออกดู เอามือออกดู เด็กๆคะทำไมกระดาษมันถึงไม่ร่วงลงไปข้างล่างนะ อ่าอย่างที่หนึ่งดูนะคะน้ำสามารถที่จะอยู่ในแก้วได้แล้วก็อยู่บนกระดาษแผ่นเดียวได้นะคะอ่า กระดาษ เอ สี่ กักน้ำไว้ได้ไหมคะ อ่ากักไว้ได้นะคะอย่างที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะอันนี้แผ่นที่หนึ่งไปแล้วนะคะลองแผ่นที่สองที่เป็นกระดาษสีที่แข็งขึ้นมาอีกนิดนึงจากกระดาษ เอ สี่ นะคะลองปิดลงไปบนแก้วของเรา แล้วมือวางลงไปแล้วก็คว่ำลงปึ๊บ
ไม่ไม่มองเขียนเลย
เอ๊ะ น้ำจะอยู่ได้ไหมนะ ในแก้วนี้นะคะลองดูซิ
อืม
แม่เปิดเสียงหมดแล้วนะ
เปิดเสียงแล้ว ยังเหลือบาง
เฮ้ย
ที่ ก็ดูหน่อยก็ฟัง เออ
อันนี้ใช้กระดาษแบบเดิม
น้อย สอง
ใช่
สาม
ก็ใช้กระดาษ
สี่ ห้า
ครูคะเสียงไม่มีค่ะ เสียงไม่มา ไม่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 ได้ยินเสียงค่ะครู เด็กๆไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ค่ะ อ่าได้ยินไหมคะ
ไม่ ยินเลย
อ่า ก็จบลงไปแล้วพอดีว่าวิดีโอมันขัดข้องนิดนึง มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะคะ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ ไหนใครได้ยินยกมือขึ้น ใครได้ยินยกมือขึ้นค่ะ อ่า จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อ่า ที่คุณ อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการทดลอง ในการทดลองนั้นมีอุปกรณ์ในการทดลองอะไรกันบ้าง ในการทดลองกักน้ำไว้ได้นะคะ อ่า การทดลองกักน้ำไว้ได้นะคะ หนึ่งเลยคืออุปกรณ์แก้วน้ำนะคะ มีแก้วน้ำนะ อ่า อย่างที่สองเลยคือกระดาษใช่ไหมคะ อ่า อย่างที่สามเลยคือน้ำ เด็กๆเห็นในการทดลองไหมคะ วิทยาศาสตร์นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ คุณครูได้เทน้ำลงไปในแก้วใช่ไหมคะ อ่า ดู
ใช่
ไหนคุณครูเทน้ำ อ่า ใส่ลงไปในแก้ว
อยู่มัน
เสร็จแล้วคุณครูทำยังไงต่อคะ
น้ำ
ทำยังไงต่อ เทน้ำลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูนำอะไรมาปิดแก้วคะ
ท่วม
อะไรมาปิดแก้ว
ฟ้า
อ่า เอากระดาษมาปิดที่ปากแก้วนะคะ การเทน้ำที่คุณครูบอกในคลิปนะคะ
สาม
อ่า การเทน้ำเราจะไม่เทให้เต็มแก้ว เพราะอะไรนะคะ ไม่เทให้เต็มแก้วเพราะอะไรนะแล้วก็
เรามีตลาดแก้ว
แล้วคว่ำลง คว่ำลงสังเกตเห็นไหมคะว่ากระดาษมันจะไม่หลุดออกมาจากปากแก้ว ใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการที่คุณครูเทน้ำลงไปที่ไม่
กระดาษสี
อ่ะเด็กๆฟังค่ะ ที่คุณครูเทน้ำไปที่ไม่ให้เต็มแก้วนั้นเพราะว่า อ่า เวลาที่เราคว่ำกระดาษลงไป อากาศที่มันอยู่ข้างบนแก้วที่เวลาเด็กๆเห็นไหมคะ อากาศที่อยู่บนแก้วที่มันมีว่างๆ มันก็จะดันน้ำลงมา เห็นไหม อ่า แล้วที่กระดาษที่มันแปะอยู่บนแก้วได้นั้นก็เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า อากาศที่อยู่รอบๆนอกนั้น
น้องมานั่งดี
มันมีปริมาณมากกว่าอากาศที่อยู่ข้างในแก้ว
และโปน
กระดาษเลยสามารถที่จะดันกระดาษ อากาศสามารถที่จะดันกระดาษขึ้นไป ไม่ให้หลุดออกมาจากแก้วได้ นั้นคือเรียกว่าแรงดันอากาศ
โอ้ my
แรงดันอากาศข้างนอกมีมากกว่าข้างในแก้ว ก็เลยดันสามารถดันกระดาษได้นะคะ ให้น้ำอยู่ในแก้วได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะเนี่ยแบบนี้
อ้ายนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูเพื่อที่เด็กๆสามารถที่จะเอาไปลองทดลองได้นะคะ อ่า หนึ่งเลยเด็กๆเทน้ำลงไปในแก้ว แล้วเด็กๆก็เอากระดาษ อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเด็กๆ ใช้กระดาษอ่าเด็กก็ใช้ได้ครั้งเดียวแต่ถ้าใช้พลาสติกนะคะพลาสติกนี่น่าจะเป็นแผ่นที่มีเรียบนะคะไม่สามารถที่น้ำเนี่ยไหลออกมาได้นะคะก็เอามาแปะบนฝาแก้ว
เอามามันโต๊ะ มาจะด่าเลยนะ เออ
เสร็จแล้วก็คว่ำแก้วลงเหมือนที่คุณครูทำให้ดูนะคะแล้วก็ค่อยๆเอามือออกน้ำมันก็จะอยู่ในแก้วได้นะคะลอง ลองไปดูอ่ากิจกรรมนี้มันก็เกิดจากแรงดันอากาศสามารถดันกระดาษให้อยู่บนฝาแก้วและให้อยู่บนแก้วได้นะคะ
เอ่อผู้ปกครองปิดไมค์หน่อยดีไหมคะ
อ่า
คือไม่ได้ยินเสียงคุณครูเลยค่ะ
จบลงไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆสามารถที่จะ
แล้วคนนู้น
เอากิจกรรมนี้ไปทดลองทำได้จำได้ไหมคะไหนจำได้ไหม
น้องอย่าแพ้อย่าแพ้
คนไหนสามารถเล่าให้คุณครูฟังได้ไหมคะว่า การทดลองวิทยาศาสตร์เมื่อกี้เนี่ยเขาทำกันยังไงไหนใครใครใครคนนึงสิคะลองเล่าให้คุณครูฟังซิ ลองเล่าให้คุณครูฟังสิคะกิจกรรมนี้
น้ำใส่แก้ว
อ่าเทน้ำใส่แก้ว
ที่เพื่อนเซ็นหน้าจอ นี้เอาไป
เอาอย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้นะคะให้เด็กๆทุกๆคนที่ดู กิจกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะเอากิจกรรมนี้ลองไปทำดูกันที่บ้าน
แม่
แล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอ มาส่งที่ในกลุ่มนะคะกลุ่มของห้องตัวเองนะคะ
เอาไว้
ส่งมาให้คุณครูเขาดูนะคะว่าตัวเองสามารถทดลองวิทยาศาสตร์กิจกรรมนี้ได้นะคะ
เอือเอือเอือ
แล้วก็ถ่ายวิดีโอวิดีโอแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพมาด้วยนะคะถ่ายภาพลงมาในกลุ่มให้
มัน
ท่านอื่นๆได้รับชมกันนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะงานวันนี้ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการทดลองวิทยาศาสตร์กักน้ำไว้ได้นะคะอ่าเป็นยังไงสนุก
สั่งน้ำไม่ได้ยินเลยค่ะ
นะคะ นะ ฮัลโหลได้ยินนะคะอ่างานของเด็กๆคือ
โกสั่งไม่ได้ยินเลยค่ะ
นะคุณ
ทำไมอ่ะ
คุณแม่ลองเร่งเสียงนะคะอ่ากิจกรรมนะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์แล้วอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูท่านได้ดูกันนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จบลงแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันว่าคุณครูนิดจะมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์อะไรมาให้เด็กๆได้รู้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนิดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำไมมันดัง ไม่ได้ยินเลย
สวัสดีค่ะ